เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย
ไอ้สิงกูเองโอ้โห
เอาวันนี้ดีครับอาจารย์ที่ดีที่สุดเลยที่มันทำให้ผมเก่งอยู่ยงคงกระพันได้ครับอาจารย์
ที่ดีที่สุด รอเดี๋ยว ขอพลังนิดนึง
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ลูกสาวครับลูกสาว
จมูกเท่ากันเลยนะ
อ่าลูกกับพ่อ
อ๋อลูกกับพ่อ
ครับ
เชื่อไม่ทิ้งแถว
ถูกต้องครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ครับ อยากจะเคลียร์เรื่องจมูกจัง
เอาแล้ว เฮ้ย
นั่นไง
มีบุญไหมเจ้าคะ
บุญของเจ้าพลังมันบอก สักเสือแผ่น
เสือแผ่น
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเลยนะเจ้าคะ
ไม่ใช่เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่น้องหญิง
เจ้าคะ
เฮ้ย พวกมึงอีกแล้วเหรอ นี่มาปล่อยเงินคู่ต้องกินของเสียกูได้ยังไงวะ
ไอ้นี่มันถนนหลวงเว้ย
นี่ถนนเสียกู
ไหนอะหลักฐานอะ
นี่ไง โฉนดถนน
ไม่มีโฉนดถนนวะพี่ถนนมีโฉนดได้ไงวะ เฮ้ยกูไม่สนเว้ย
พวกมึงข้ามถิ่นมาแล้วถ้าไม่อยากจะมีเรื่องอ่ะกลับไปซะ
<laughs> หรือว่ามึงจะเอา เฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย
ไอ้สิงกูเองโอ้โห
ว่าไงเจ๊วันนี้ ไหนเงินเอามาดินี่
อ่านหนังสือก็กลับหัว